ถ้าการ์ดมอนสเตอร์แกจะเยอะขนาดโน้น และเวทมนต์กับดักจะเยอะขนาดนี้ บอกทีว่าต้องกระจายไปกี่ deck วะเนี่ย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับจักรวาลการ์ดยูกิโอในวันนี้นะครับ จะมีการ์ดเวทมนต์กับดักของซีรีส์หกเซียนซามูไรมาพูดคุยให้กับทุกคนฟังนะครับหกเซียนซามูไรหรือก็คือพวก Six Samurai ทั้งหลายนะครับ บอกก่อนเลยว่าก่อนหน้านี้ทำมอนสเตอร์ไปแล้วนะครับมอนสเตอร์เนี่ยจำได้ว่ายังต้องแบ่งสัก สองสาม part เลยนะ แล้วทีนี้เหลือเวทมนต์กับดักนะครับที่ค้างไว้นานมากเลยอันนี้ขออภัยท่านผู้ชมที่รอเนาะซึ่งจำนวนการ์ดเวทมนต์กับดักนะครับเอาง่ายๆเราก็เล่นว่าเฮ้ยมันขึ้นชื่อด้วยการ์ด Six Samurai หรือหกเซียนซามูไรใช่ไหมแล้วก็เป็นเอฟเฟกต์การพูดถึงพวกมอนสเตอร์ติดชื่อหกเซียนซามูไรนะครับซึ่งหกเซียนซามูไรมันก็จะมีจำแนกประเภทอะไรพวกนี้ต้องแต่ว่าตราบใดที่มันมีคำว่าหกเซียนซามูไรอยู่ในชื่อปุ๊บจะเป็นแบบหกเซียนซามูไรที่แท้จริงอะไรพวกนี้นะครับก็นับหมดเลยพอเห็นจำนวนการ์ดเวทมนต์กับดักปุ๊บก็ร้องแม่เจ้าเลยครับผมมี ยี่สิบห้า ใบด้วยกันครับแบ่งเป็นเวทมนต์สิบสามแล้วก็กับดักสิบสองนะครับจำนวนก็ไม่ได้หนีกันซะด้วยนะปกติแล้วเนี่ยการ์ดเวทมนต์จำนวนมันจะค่อนข้างเยอะกว่ากับดักอยู่พอสมควรนะครับอ่ะแต่ว่าวันนี้ก็มาทรงนี้แล้วนะครับเดี๋ยวจะไล่ให้ฟังเลยว่าเวทมนต์กับดักของซีรีส์หกเซียนซามูไรมีอะไรให้เราพูดถึงกันได้บ้างเนาะเริ่มที่การ์ดใบแรกเลยนะครับผมปราสาทหมอกของชิเอ็นครับปราสาทหมอกของชิเอ็นเป็นการ์ดเวทมนต์ field นะครับผมการ์ดเวทมนต์ใบนี้เมื่อมันหงายหน้าอยู่บน field zone แล้วนะครับมีมอนสเตอร์ตัวไหนจะเข้ามาโจมตีใส่มอนสเตอร์ติดชื่อหกเซียนซามูไรมอนสเตอร์ที่โจมตีเข้ามานั้นพลังโจมตีจะลดลงไปห้าร้อยครับและการ์ดใบต่อมาสำนักของชิเอ็นเป็นการ์ดเวทมนต์ต่อเนื่องนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าใครสงสัยว่าชิเอ็นเขาคือใครนะครับชิเอ็นเนี่ยเขาก็จะเป็นแบบว่านายพลชั้นสูงนิดนึงนะครับจะบอกได้เลยว่าการ์ดในคลิปนี้ก็มีการ์ดที่พูดถึงชิเอ็นอยู่หลายใบเนาะแต่ว่าเอฟเฟกต์มันก็จะโยงไปยังพวก Six Samurai อย่างที่ว่านั่นแหละอย่างการ์ดใบนี้เลยนะครับผมเอฟเฟกต์มีอยู่สองอย่างนะเอฟเฟกต์ที่หนึ่งก่อนเลยถ้าเกิดว่าเรามีการอัญเชิญมอนสเตอร์ติดชื่อหกเซียนซามูไรลงมาได้สำเร็จนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบปกติหรือแบบพิเศษก็ตามทุกครั้งที่อัญเชิญลงมาเสร็จปุ๊บให้เราวางบูชิโดเคาน์เตอร์ลงที่การ์ดใบนี้หนึ่งเม็ดนะครับและเอฟเฟกต์ที่สองตามมาเลยครับเราสามารถส่งการ์ดใบนี้ที่หงายหน้าอยู่บน field นะครับโดยจะต้องมีสภาวะของการวางบูชิโดเคาน์เตอร์ลงที่การ์ดใบนี้แล้วนะแล้วไอ้คันเนี้ยจำนวนของบูชิโดเคาน์เตอร์มีเท่าไหร่นะครับผมเราจะสามารถเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อหกเซียนซามูไรหรือมอนสเตอร์ติดชื่อชิเอ็นโดยจะต้องเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์เท่านั้นด้วยนะครับเลือกจากใน deck หนึ่งตัวอัญเชิญแบบพิเศษลงมาบน field ได้เลยครับโดยมอนสเตอร์ตัวที่เราจะอัญเชิญนั้นนะครับจะต้องเป็นมอนสเตอร์ที่มีเลเวลเท่ากับหรือน้อยกว่าบูชิโดเคาน์เตอร์ที่วางอยู่บนการ์ดใบนี้ตอนที่มันถูกส่งลงสู่สุสานไปและการ์ดใบต่อมาควันอำพรางของชิเอ็นครับควันอำพรางของชิเอ็นเป็นการ์ดเวทมนต์ธรรมดาเอฟเฟกต์ของมันคือเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อหกเซียนซามูไรหนึ่งตัวจากใน deck ที่มีเลเวลสามหรือต่ำกว่านะครับเอามอนสเตอร์ตัวนั้นเพิ่มขึ้นมาบนมือและการ์ดใบต่อมาการ์ดใบนี้คืออาชาเลื่องชื่อสีนิลการครับผม อาชาเรื่องชื่อสีนิลการเป็นการ์ดเวทมนต์สวมใส่ครับสวมใส่ได้เฉพาะมอนสเตอร์ติดชื่อหกเซียนซามูไรเท่านั้นมอนสเตอร์ที่สวมใส่การ์ดใบนี้พลังโจมตีป้องกันจะเพิ่มขึ้น สองร้อย point และทีนี้ถ้าเกิดว่ามอนสเตอร์ที่สวมใส่การ์ดใบนี้จะถูกทำลายเมื่อไหร่ปุ๊บให้เราทำลายการ์ดใบนี้แทนเอาง่ายๆว่าขี่ม้าเนาะพลังโจมตีเพิ่มขึ้นแล้วก็สามารถเลี่ยงการทำลายได้รอบหนึ่งอะไรประมาณนั้นเนาะและการ์ดใบต่อมานะครับผมการ์ดใบนี้คือวิหารหกเซียนครับวิหารหกเซียนเป็นการ์ดเวทมนต์ field นะครับผมซึ่งการ์ดเวทมนต์ใบนี้เมื่อมันหงายหน้าอยู่บน field zone ทุกครั้งที่มีการอัญเชิญมอนสเตอร์ติดชื่อหกเซียนซามูไรแบบปกติหรือแบบพิเศษให้วางบูชิโดเคาน์เตอร์ลงที่การ์ดใบนี้หนึ่งเม็ดนะครับแล้วทีนี้เนี่ยพลังโจมตีของมอนสเตอร์ที่หงายหน้าอยู่บน field ของอีกฝ่ายหนึ่งจะลดลง หนึ่งร้อย point คูณจำนวนบูชิโดเคาน์เตอร์ที่วางลงที่การ์ดใบนี้ซึ่งถ้าเราสังเกตแล้วเนี่ยด้วยจำนวนการ์ดเวทมนต์กับดักที่มันเยอะขนาดนี้และมีการ์ดเวทมนต์ field ถึงสองใบแบบนี้ผมเชื่อว่าทุกคนที่เคยเล่นหกเซียนซามูไรอย่างนี้เนาะจะต้องมีวิธีการแบ่งแน่เลยว่าเอ้ยเราเล่นการ์ดหกเซียนซามูไรสายไหนดีนู่นนี่นั่นนะครับใครมีไอเดียอะไรดูคลิปนี้ไปเรื่อยๆแล้วก็ดูจบแล้วอย่าลืมมาคอมเมนต์แชร์ให้หมูเก่งฟังด้วยนะครับบอกเลยว่าอันเนี้ยการ์ดมันเยอะจนคนไม่เคยเล่นอย่างผมเนี่ยก็สับสนได้เหมือนกันนะครับนี่และการ์ดใบต่อมาเลยนะครับผมการจู่โจมสามชั้นวิถีหกเซียนครับการจู่โจมสามชั้นวิถีหกเซียนเป็นการ์ดเวทมนต์ธรรมดานะครับการ์ดเวทมนต์ใบนี้เอฟเฟกต์ของมันคือถ้าเกิดว่าเรามีมอนสเตอร์ติดชื่อหกเซียนซามูไรหงายหน้าอยู่บน field สามตัวขึ้นไปเลือกใช้งานหนึ่งในสามเอฟเฟกต์นี้ครับผมถ้าเราเลือกใช้งานเอฟเฟกต์ที่หนึ่งนะครับผมทำลายมอนสเตอร์ที่หงายหน้าอยู่บน field ของอีกฝ่ายทุกตัวหรือถ้าเราเลือกเอฟเฟกต์ที่สองทำลายการ์ดเวทมนต์กับดักที่หงายหน้าอยู่บน field ของอีกฝ่ายทุกใบและถ้าเราเลือกเอฟเฟกต์ที่สามทำลายการ์ดเวทมนต์กับดักที่เซตอยู่บน field ของอีกฝ่ายทุกใบครับและการ์ดใบต่อมาการ์ดใบนี้คือค่ายกลคู่พิฆาตวิถีหกเซียนครับค่ายกลคู่พิฆาตวิถีหกเซียนเป็นการ์ดเวทมนต์ฉับพลันเอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้มีสองอย่างนะครับแต่ละเอฟเฟกต์สามารถใช้งานได้อย่างใดอย่างหนึ่ง turn ละครั้งเท่านั้นเอฟเฟกต์ที่หนึ่งก่อนเลยนะครับผมเลือกใช้งานหนึ่งในสองเอฟเฟกต์นี้ครับเอฟเฟกต์ที่หนึ่งเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อหกเซียนซามูไรหนึ่งตัวที่มีพลังโจมตี สองพัน point หรือต่ำกว่าเลือกจากบนมือหรือจากสุสานหนึ่งตัวนั้นน่ะอัญเชิญลงมาบน field แบบพิเศษหรือเราจะเลือกใช้อีกเอฟเฟกต์หนึ่งก็ได้นะครับเลือกมอนสเตอร์บน field ของอีกฝ่ายหนึ่งที่มีพลังโจมตีเท่ากับหรือต่ำกว่า สองพัน เปลี่ยนมอนสเตอร์ตัวนั้นให้กลายเป็นสภาพคว่ำหน้าตั้งป้องกันนะครับซึ่งเอฟเฟกต์นี้ของการ์ดใบนี้ถ้าเกิดว่าตอนนั้นบน field ของเรามีมอนสเตอร์ติดชื่อหกเซียนซามูไรอยู่สองตัวขึ้นไปนะเอฟเฟกต์ที่บอกไปเมื่อกี้สองอันจะทำงานทั้งคู่เลยครับและตามด้วยเอฟเฟกต์ที่สองของการ์ดใบนี้เป็นเอฟเฟกต์จากสุสานนะถ้าเกิดว่ามันอยู่ในสุสานปุ๊บเราสามารถรีมูฟการ์ดใบนี้จากสุสานออกนอกเกมไปในช่วง main phase ของเรานะครับหลังจากนั้นเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อหกเซียนซามูไรหนึ่งตัวจากสุสานเอามอนสเตอร์ตัวนั้นเพิ่มขึ้นมาบนมือครับและการ์ดใบต่อมาการ์ดใบนี้คือการบำเพ็ญตบะของหกเซียนซามูไรครับการบำเพ็ญตบะของหกเซียนซามูไรเป็นการ์ดเวทมนต์ฉับพลันเอฟเฟกต์ของมันคือเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อหกเซียนซามูไรหนึ่งตัวบน field ของเรานะครับเอามอนสเตอร์ที่มีชื่อคนละชื่อกับมอนสเตอร์ตัวนั้นโดยจะต้องเป็นมอนสเตอร์ติดชื่อหกเซียนซามูไรนะเลือกมอนสเตอร์ตัวนั้นจากใน deck อัญเชิญแบบพิเศษลงมาบน field ได้โดยจะต้องเป็นมอนสเตอร์ที่พลังโจมตี เท่ากับมอนสเตอร์ตัวที่เราเลือกตอนแรกด้วย และทีนี้มอนสเตอร์ตัวที่เราเลือกตอนแรกนั้นนะครับเมื่อจบ end phase แล้วมันจะต้องถูกทำลายนะเรียกว่าเป็นการอัญเชิญตัวตายตัวแทนออกมานะครับผมและไอตัวที่เราเลือกตอนแรกเป็นตัวตั้งต้นที่มีพลังโจมตีเท่ากันก็จะบึ้มตอนจบ turn ประมาณนั้นครับและการ์ดใบต่อมาเลยนะครับผมการ์ดใบนี้คือวิชานินจาเงาของหกเซียนซามูไรครับวิชานินจาเงาของหกเซียนซามูไรเป็นการ์ดเวทมนต์ฉับพลันเอฟเฟกต์ของการ์ดชื่อนี้สามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งเอฟเฟกต์นั้นก็คือเอามอนสเตอร์บน field ของเราหนึ่งตัวส่งลงสุสานไปหลังจากนั้นเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อหกเซียนซามูไรที่ถูกรีมูฟออกจากเกมของเราหนึ่งตัวเอามอนสเตอร์ตัวนั้นอัญเชิญแบบพิเศษลงมาบน field ครับและการ์ดใบต่อมาการ์ดใบนี้คือการร่วมใจของหกเซียนซามูไรการร่วมใจของหกเซียนซามูไรเป็นการ์ดเวทมนต์ต่อเนื่องนะครับการ์ดเวทมนต์ต่อเนื่องใบนี้เอฟเฟกต์ของมันก็คือทุกครั้งที่มีการอัญเชิญมอนสเตอร์แบบพิเศษหรือมอนสเตอร์แบบปกติก็ได้ตัวติดชื่อหกเซียนซามูไรเนาะทุกครั้งที่อัญเชิญลงมาได้นั้นน่ะให้วางบูชิโดเคาน์เตอร์หนึ่งเม็ดลงที่การ์ดใบนี้นะครับผมซึ่งวางได้สูงสุดเพียงสองเม็ดเท่านั้นนะครับแล้วทีนี้การ์ดใบนี้เราสามารถที่จะเอามันจากบน field ส่งลงไปสุสานแล้วตอนนั้นเนี่ยมีบูชิโดเคาน์เตอร์อยู่กี่เม็ดเราจะสามารถจั่วการ์ดจาก deck ได้ตามนั้นครับผมซึ่งก็เขาบอกสูงสุดสองเม็ดเพราะฉะนั้นแล้วก็จั่วได้สูงสุดสองใบนั่นแหละนะและการ์ดใบต่อมาแก่นสารของหกเซียนซามูไรครับแก่นสารของหกเซียนซามูไรเป็นการ์ดเวทมนต์ฉับพลันนะครับการ์ดเวทมนต์ใบนี้เมื่อเราใช้งานแล้วเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อหกเซียนซามูไรหนึ่งตัวที่หงายหน้าอยู่บน field ของเราส่งลงสุสานไปหลังจากนั้นเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อหกเซียนซามูไรหนึ่งตัวจากในสุสานของเราหรือในสุสานของอีกฝ่ายก็ได้นะครับผมเอามอนสเตอร์ที่เราเลือกนั้นนะอัญเชิญแบบพิเศษลงมาบน field ของเราได้ครับและการ์ดใบต่อมาการ์ดใบนี้คือตำราหกเซียนครับผมตำราหกเซียนเป็นการ์ดเวทมนต์ฉับพลันการ์ดใบนี้นะครับผมเมื่อเราใช้งานแล้วให้เรา release มอนสเตอร์ติดชื่อหกเซียนซามูไรสองตัวที่หงายหน้าอยู่บน field ของเราหลังจากนั้นให้เราอัญเชิญมหาโชกุนชิเอ็นหนึ่งตัวลงมาบน field ของเราแบบพิเศษได้เลยครับโดยเป็นการอัญเชิญจากใน deck นะและการ์ดใบต่อมาการ์ดใบนี้คือทวารหกเซียนครับทวารหกเซียนเป็นการ์ดเวทมนต์ต่อเนื่องการ์ดเวทมนต์ใบนี้มีอยู่สองเอฟเฟกต์ด้วยกันนะเอฟเฟกต์ที่หนึ่งเลยคือทุกครั้งที่เรามีการอัญเชิญมอนสเตอร์ติดชื่อหกเซียนซามูไรลงมาได้ไม่ว่าจะเป็นแบบปกติหรือแบบพิเศษให้เราวางบูชิโดเคาน์เตอร์ลงที่การ์ดใบนี้สองเม็ดและเอฟเฟกต์ที่สองของการ์ดใบนี้ก็จะว่าด้วยเรื่องของบูชิโดเคาน์เตอร์เนี่ยแหละครับว่าเราจะสามารถถอดบูชิโดเคาน์เตอร์เพื่อใช้เอฟเฟกต์ได้ดังนี้นะครับผมถ้าเราถอดไปสองเม็ดให้เราเลือกมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ติดชื่อหกเซียนซามูไรหรือมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ติดชื่อชิเอ็นโดยเลือกมาแค่หนึ่งตัวและหลังจากนั้นเนี่ยการ์ดใบนั้นพลังโจมตีจะเพิ่มขึ้นห้าร้อยไปจนกว่าจะจบ turn ครับหรือถ้าเกิดว่าเราถอดบูชิโดเคาน์เตอร์สี่เม็ดกันไปเลยนะครับให้เราเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อหกเซียนซามูไรหนึ่งตัวจากในสุสานหรือจากใน deck ของเราก็ได้นะครับเอามอนสเตอร์ตัวนั้นเพิ่มขึ้นมาบนมือและทีนี้ถอดกันให้สุดๆไปเลยนะครับผมถอดหกเม็ดนะครับผมเราจะสามารถเลือกมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ติดชื่อชิเอ็นจากในสุสานของเราหนึ่งตัวอัญเชิญการ์ดใบนั้นลงมาบน field ของเราแบบพิเศษได้เลยครับการ์ดเวทมนต์หมดไปแล้วต่อมาก็ที่กับดักกันบ้างนะครับผมการ์ดกับดักใบแรกเลยคือค่ายกลสุดยอดมหาวารีครับค่ายกลสุดยอดมหาวารีเป็นการ์ดกับดักธรรมดาการ์ดใบนี้นะครับผมการจะใช้งานมันได้เราจะต้องจ่าย life point ให้เหลือหนึ่ หนึ่งร้อย point ครับผมแม่เจ้าบอกเลยเลยว่าการ์ดใบนี้อย่าทะลึ่งเผลอเปิดใช้ตอนต้นเกมเด็ดขาดเลยนะไม่งั้น life point ของเราหายไป เจ็ดพันเก้าร้อย กันในพริบตาเลยนะครับซึ่งพอเราจ่ายแล้วเป็นยังไงนะครับผมมาดูผลลัพธ์ว่ามันจะคุ้มค่าไหมก็คือเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อหกเซียนซามูไรจากในสุสานของเราอัญเชิญลงมาบน field แบบพิเศษเท่าที่เป็นไปได้เลยครับโดยที่ว่าจะต้องชื่อไม่ซ้ำกันนะครับเอออันนี้ก็พอไหวไหมถ้าเกิดว่า field เราว่างห้าพื้นที่เลยแล้วก็อัญเชิญออกมารวดเดียวห้าตัวได้อย่างนี้เนาะและการ์ดใบต่อมาการ์ดใบนี้คือแผนการของชิเอ็นครับแผนการของชิเอ็นเป็นการ์ดกับดักธรรมดาโดยที่ว่าเราสามารถใช้งานเอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้ได้ก็คือว่าตอนที่มอนสเตอร์ติดชื่อหกเซียนซามูไรของเราถูกทำลายจากบน field ลงสู่สุสานไปนะครับผมและต้องเป็นการถูกทำลายจากการต่อสู้นะเมื่อเข้าเงื่อนไขนี้เสร็จแล้วเราจะสามารถเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อหกเซียนซามูไรหนึ่งหรือสองตัวจากบนมือของเราอัญเชิญแบบพิเศษลงไปบน field ได้ครับและการ์ดใบต่อมาค่ายกลสังหารคลั่งลมกรดครับผมค่ายกลสังหารคลั่งลมกรดเป็นการ์ดกับดักต่อเนื่องนะครับการ์ดกับดักใบนี้เวลาที่มีมอนสเตอร์ติดชื่อหกเซียนซามูไรบน field ของเราจะทำการ battle ใน turn นั้นเนี่ยพลังโจมตีมอนสเตอร์ติดชื่อหกเซียนซามูไรของเราจะเพิ่มขึ้นสามร้อย point ไปจนกว่าจะจบ turn ครับและการ์ดใบต่อมาการ์ดใบนี้คือวิถีหกนินจาครับผมวิถีหกนินจาเป็นการ์ดกับดักธรรมดาเอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้ใช้งานได้ตอนที่บน field ของเรามีมอนสเตอร์ติดชื่อหกเซียนซามูไรหกตัวและต้องเป็นตัวที่ธาตุไม่ซ้ำกันเลยนะเมื่อครบเงื่อนไขนี้เสร็จแล้วให้เราข้าม turn หน้าของอีกฝ่ายหนึ่งไปครับซึ่งผมบอกได้เลยว่าโอ้โหอันนี้เป็นเอฟเฟกต์ที่น่ากลัวมากเลยนะแบบว่าเราต้องมีมอนสเตอร์ทั้งหมดหกตัวใช่ไหมและทีนี้อีมอนสเตอร์หกตัวนั้นจะทำให้เราสามารถข้าม turn หน้าของอีกฝ่ายหนึ่งแล้วทีนี้เรามีมอนสเตอร์อยู่ตั้งหกตัวถ้า turn หน้าของอีกฝ่ายถูกข้ามแล้วตอนนี้เรามีวิธีการที่จะแบบจัดการอีกฝ่ายหนึ่งได้การ์ดใบนี้จะเป็นการ์ดเผด็จศึกได้โคตรดีเลยครับและการ์ดใบต่อมาการ์ดใบนี้คือฝีเท้าความเร็วเทพครับผมฝีเท้าความเร็วเทพเป็นการ์ดกับดักต่อเนื่องเอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้นะครับผมคือในช่วง draw phase เนี่ยถ้าเรามีการจั่วการ์ดมอนสเตอร์ที่ติดชื่อหกเซียนซามูไรขึ้นมาได้นะครับให้เราโชว์การ์ดใบนั้นให้ฝ่ายหนึ่งดูและเราก็จะสามารถอัญเชิญมอนสเตอร์ตัวนั้นลงมาบน field แบบพิเศษได้เลยครับและการ์ดใบต่อมาฝ่าทะลวงแกนกลางครับผมฝ่าทะลวงแกนกลางเป็นการ์ดกับดักธรรมดานะเมื่อเราจะใช้งานมันนะครับเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อหกเซียนซามูไรหนึ่งตัวที่หงายหน้าอยู่บน field ของเราครับแล้วทีนี้ใน turn นั้นระหว่าง Battle Phase นะมอนสเตอร์ตัวที่เราเลือกนะครับถ้าเกิดว่ามันสามารถทำลายมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งจากการต่อสู้ได้เมื่อเข้าเงื่อนไขนี้แล้วปุ๊บเนี่ยใน turn นั้นมอนสเตอร์ที่ชื่อว่ามหาโชกุนชิเอ็นหรือมอนสเตอร์ติดชื่อหกเซียนซามูไรจะสามารถโจมตีใส่ผู้เล่นได้โดยตรงครับผมเออเรียกว่าเป็นการกรุยทางตัวหนึ่งนะครับหลังจากนั้นเราก็จะฝ่าแบบแกนกลางไงโจมตีศัตรูได้โดยตรงอะไรประมาณนั้นครับและการ์ดใบต่อมาลูกประคำมุซาคานิครับลูกประคำมุซาคานิเป็นการ์ดกับดักเคาน์เตอร์ครับผมถ้าเกิดว่าบน field ของเรามีมอนสเตอร์ติดชื่อหกเซียนซามูไรและทีนี้อีกฝ่ายหนึ่งจะใช้งานเอฟเฟกต์ของมอนสเตอร์เวทมนต์กับดักที่จะทำลายการ์ดนะครับเปิดใช้งานการ์ดใบนี้เสร็จปุ๊บทำให้เอฟเฟกต์ของการ์ดใบนั้นไร้ผลแล้วก็ทำลายการ์ดใบนั้นทิ้งไปครับและการ์ดใบต่อมาศาสตร์วิถีดาบสองคมครับศาสตร์วิถีดาบสองคมเป็นการ์ดกับดักธรรมดานะซึ่งการ์ดกับดักใบนี้นะครับผมเมื่อเราใช้งานแล้วเลือกมอนสเตอร์สองตัวติดชื่อหกเซียนซามูไรจากในสุสานของเรา เอามอนสเตอร์ที่เราเลือกนั้นอัญเชิญลงมาบน field ในสภาพตั้งโจมตีแบบพิเศษครับโดยมอนสเตอร์ตัวที่ถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาโดยเอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้นะครับในช่วง end phase มันจะต้องถูกทำลายไป และหลังจากนั้นเราจะต้องรับความเสียหายตามผลรวมพลังโจมตีของมอนสเตอร์ตัวที่ถูกอัญเชิญนั้นมาด้วยครับผมเพราะฉะนั้นแล้วอันเนี้ยสมชื่อเลยนะศาสตร์แห่งดาบสองคมครับผมเราสามารถอัญเชิญมอนสเตอร์มาแล้วมันมีผลดียังไงต่อสู้กับศัตรูได้ดียังไงนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะต้องรับความเสี่ยงที่ว่า life point ของเรามีโอกาสลดลงไปอย่างมหาศาลนอกจากผลรวมพลังโจมตีมอนสเตอร์ทั้งสองตัวเนี่ยและการ์ดใบต่อมาการ์ดใบนี้คือวิชาไต่นรกไต่สวรรค์ที่สืบทอดมาในวิถีหกเซียนโดยเอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้เลยนะครับมีอยู่ สอง อย่างด้วยกันนะแต่ละเอฟเฟกต์สามารถใช้งานได้เพียงแต่ละครั้งเอฟเฟกต์ที่ หนึ่ง เลยนะครับผมคือถ้าบน field ของเรามีมอนสเตอร์ synchro ติดชื่อหกเซียนซามูไรอยู่สามชนิดขึ้นไปนะครับผมเราจะสามารถใช้งานเอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้ได้นี่แหละคือให้เราทำลายการ์ดทุกใบที่อยู่บน field ของอีกฝ่ายหนึ่งเลยซึ่งเราต้องมีมอนสเตอร์ synchro สามชนิดขึ้นไปหรือก็คือ สาม ชื่ออย่างที่บอกนะแต่ทีนี้มันมีเงื่อนไขเพิ่มเติมด้วยครับว่าเราสามารถเอาบูชิโดเคาน์เตอร์หกเม็ดแทนมอนสเตอร์หนึ่งชื่อ หนึ่ง ชนิดได้ครับในความหมายคืออันนี้ยกตัวอย่างเนาะว่าเรามีมอนสเตอร์ synchro แค่ สอง ตัวก็ได้แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยมีพวกการ์ดเวทมนต์ที่บอกไปเมื่อกี้ว่ามันสามารถวางบูชิโดเคาน์เตอร์อะไรพวกนี้ได้เนาะถ้ามันวางแล้วรวมๆกันได้ครบ หก เม็ดปุ๊บเนี่ยอันเนี้ยนับว่าครบเงื่อนไขที่เขาบอกว่าต้องมีมอนสเตอร์ synchro สามตัวนะครับเราเอาบูชิโดเคาน์เตอร์หกเม็ดมาทดแทนได้ปุ๊บก็ทำลายการ์ดทุกใบบน field ของอีกฝ่ายได้เช่นกันนะครับตามด้วยเอฟเฟกต์ที่ สอง ของการ์ดใบนี้เลยก็คือว่าถ้าหากว่าการ์ดใบนี้ที่เซตอยู่บน field ถูกทำลายโดยอีกฝ่ายหนึ่งหรือถูกรีมูฟออกจากเกมก็ได้ เราสามารถเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อหกเซียนซามูไรหรือมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ติดชื่อชิเอ็นนะครับเลือก หนึ่ง ตัวจากใน deck หรือ Extra Deck อัญเชิญลงมาบน field แบบพิเศษได้เลยครับและการ์ดใบต่อมาหกเซียนซามูไรฟื้นพลังครับหกเซียนซามูไรฟื้นพลังเป็นการ์ดกับดักธรรมดาเมื่อเรามีการใช้งานแล้วเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อหกเซียนซามูไรหนึ่งตัวที่อยู่ในสุสานของเรานะครับผมเอามอนสเตอร์ตัวนั้นอัญเชิญแบบพิเศษลงมาบน field ของเราได้เลยครับแล้วทีนี้มอนสเตอร์ตัวที่ถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาด้วยเอฟเฟกต์นี้เมื่อจบ turn แล้วมันจะต้องถูกทำลายไปนะและการ์ดใบต่อมาการ์ดใบนี้คือวิชาดาบคู่แห่งหกเซียนครับวิชาดาบคู่แห่งหกเซียนเป็นการ์ดกับดักธรรมดาเอฟเฟกต์ของมันก็คือว่าใช้งานได้ตอนที่บน field ของเรามีมอนสเตอร์ติดชื่อหกเซียนซามูไรหงายหน้าตั้งโจมตีอยู่ หนึ่ง ตัวเท่านั้น ถ้าเข้าเงื่อนไขนี้นะครับมอนสเตอร์หกเซียนซามูไรหนึ่งตัวของเราตั้งโจมตีอยู่ให้เราเลือกการ์ดที่อยู่บน field ของอีกฝ่าย สอง ใบเอาการ์ดที่เราเลือกนั้นกลับขึ้นมือของเจ้าของไปครับและการ์ดใบต่อมาใบสุดท้ายแล้วครับผมดาบตัดวายุอัศนีวิถีหกเซียนครับดาบตัดวายุอัศนีวิถีหกเซียนเป็นการ์ดกับดักธรรมดานะการ์ดกับดักใบนี้พิเศษนิดนึงนะครับคือมันไม่ได้มีการพูดถึงหกเซียนซามูไรแต่มันมีการพูดถึงบูชิโดเคาน์เตอร์นะครับเมื่อเราหงายหน้าใช้งานการ์ดใบนี้แล้วถอดบูชิโดเคาน์เตอร์ที่อยู่บน field ของเรา หนึ่ง เม็ดหลังจากนั้นเลือกใช้งาน หนึ่ง ใน สอง เอฟเฟกต์นี้ครับเอฟเฟกต์ที่ หนึ่ง เลยคือเลือกมอนสเตอร์บน field ของอีกฝ่าย หนึ่ง ตัวทำลายทิ้งไป หรืออีกเอฟเฟกต์หนึ่งก็คือเลือกการ์ดที่อยู่บน field ของอีกฝ่าย หนึ่ง ใบ เอาขึ้นมือของเจ้าของไปครับทั้งหมดนี้ก็จะเป็นการ์ดเวทมนต์กับดักของซีรีส์หกเซียนซามูไรนะครับผมจุใจกันไปเลย ยี่สิบห้า ใบอย่างที่เล่าไปซึ่งบอกได้เลยว่ามีการพูดถึงความหลากหลายของพวกมอนสเตอร์ซีรีส์หกเซียนซามูไรได้โคตรดีเลยนะครับมีการพูดถึงตัวชิเอ็นอย่างนี้เนาะมีมหาโชกุนด้วยตัวที่แบบอาจจะไม่ได้ชื่อหกเซียนซามูไรอย่างนี้นะครับหรือมีการเล่นกับบูชิโดเคาน์เตอร์ที่ก็มีความหลากหลายมากมายก่ายกองเลยครับผมมีเอฟเฟกต์การทำลายการ์ดนู่นทำลายการ์ดนี่อัญเชิญมอนสเตอร์ของเราเสริมลงมาบน field แล้วพวกมอนสเตอร์เนี่ยมันก็จะต้องมีเอฟเฟกต์การเล่นประสานของตัวมันเองอะไรพวกนี้อีกทีหนึ่งด้วยนะครับเออซึ่งพวกแบบประเด็นต่างๆเนี่ยมันก็ทำให้เห็นว่าหกเซียนซามูไรมีวิธีการเล่นหลากหลายแน่นอนนะครับจากจำนวนมอนสเตอร์แบบ ยี่สิบสามสิบ ตัวใช่ไหมแล้วก็การ์ดเวทมนต์กับดัก ยี่สิบห้า ใบอย่างเงี้ยนะครับซึ่งขอเลยขอตรงนี้นะครับผมใครที่เคยเล่นหกเซียนซามูไรมีวิธีการเล่นอะไรยังไงนะครับผมแนะนำแบบว่า key card ที่เอาไว้เล่นแล้วมันมีประสิทธิภาพได้อย่างเงี้ยนะครับก็คอมเมนต์มาพูดคุยมาแชร์กันด้วยเด้อโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไปพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ